ราคายางพาราวันนี้ดีขึ้นเล็กน้อย ประจำวันที่ สิบถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ก็เช่นเคย ผมก็จะมารายงานราคายางพาราล่าสุดนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มในแต่ละชนิดยางนั้นจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้น ก็ขึ้นอยู่กับเจ็ดสาเหตุ ผมก็เคยพูดไว้ในคลิปก่อนหน้าๆแล้วนะครับว่าพี่น้องก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นั่นเองครับ ผมก็จะพามาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ ห้าสิบสามบาทเก้าสิบสตางค์ ราคาวันนี้นั้นยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น ห้าสิบบาทเก้าสิบสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม ห้าสิบเก้าบาทแปดสิบสตางค์ ปรับบวกเล็กน้อยที่ ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบหกบาทแปดสิบสตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ห้าสิบหกบาทแปดสิบสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้น ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสามบาทแปดสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสามบาทเก้าสิบห้าสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบบาทเก้าสิบห้าสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ปรับบวก สิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง ยี่สิบเก้าบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ ปรับบวก สิบสี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบสี่บาทห้าสิบห้าสตางค์ ปรับบวก สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบห้าสตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ ปรับบวก สิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลานั่นเองครับ ส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นนั้น การซื้อขายยางนั้นจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ขึ้นกับปัจจัยหลายๆอย่างและก็คุณภาพเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนั้นๆด้วยนั่นเองครับ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ก็จะมาต่อด้วยมาดูตารางราคาของตลาดกลาง EUDR กันบ้างนะครับ และสุดท้ายคือตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มของตลาดโลกนั้นจะเป็นอย่างไรยางชนิดไหนตลาดไหน ราคามีการปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไร พี่น้องก็สามารถรับชมเป็นแนวนอนทางนอนของโทรศัพท์นั่นเองครับ จะได้เห็นชัดเจนชัดแจ๋วนั่นเองครับ